สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำหนึ่งปีรวยเป็นสิบเท่า สี่ราศีนี้ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคนเกิดสี่ราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ล่ำซำมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ดวงชะตาของท่านถือว่าโดดเด่นมากๆ ชีวิตมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลักๆจะเป็นในเรื่องของการงาน ที่ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สิ่งที่หวังเอาไว้จะได้สมใจปรารถนาค่ะ และยังมีโอกาสสมหวังทั้งเรื่องการงานและการเงิน หากในช่วงนี้หวังเรื่องเงินทอง โชคลาภ ผลประโยชน์ส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น ก็มีโอกาสได้สมใจปรารถนา ส่วนใหญ่แล้วโชคลาภจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง จากการทำงานหรือการทำอาชีพเสริมนะคะ ถัดมาราศีที่สองค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงเด่นนะคะ เด่นทั้งเรื่องการงานและก็การเงิน แต่หลักๆเรื่องการงานจะมาแรง ดวงมีโอกาสได้ลาภจากความอุตสาหะเป็นหลัก ยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ยิ่งมีโอกาสได้เงินได้ทองเยอะมากขึ้น ส่วนโชคลาภแบบลาภลอยจะมีโอกาสได้ แต่ว่าน้อยนะคะ ถัดมาราศีที่สามก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งในช่วงที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ ยิ่งทำให้ดวงชะตาโดดเด่นมากๆค่ะ ช่วงนี้การงานก็ดี การเงินก็เด่น ชาวราศีเมษมีเกณฑ์สมหวังเรื่องการเงินมากๆ แถมมีโอกาสได้โชคได้ลาภ ได้ของขวัญของฝากของรางวัลแบบไม่ได้ตั้งใจอีกด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ถ้าถามว่าราศีไหนมีโอกาสได้ลาภมากที่สุด หลังจากที่ดาวอาทิตย์โยกย้ายราศีก็บอกเลยว่า ชาวราศีผู้โชคดีอันดับหนึ่งนั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ ดวงเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโชคลาภจากการทำงาน อันนี้บอกเลยว่าดีอยู่แล้ว เรื่องเงินทองไหลมาเทมา ถ้าทำหลายอาชีพจะยิ่งดี ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยเงินทองเข้ากระเป๋า ส่วนโชคลาภที่เป็นลาภลอย อันนี้มีลุ้นมากๆค่ะ หากที่ผ่านมาเคยทำบุญมาเยอะ ก็มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่แบบเกินความคาดหมายด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่หลังกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงเฮงอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ